ครับพี่เลิฟไม่อยู่ครับผมแต่มีคนแทนนะฮะ <coughs> ไม่รู้ว่าเขาจะกดรับหรือเปล่านะครับต้องรอดูก่อน เอ้า
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีฮะ
โอ้ยิ้มกุ้มกิ่มทีเดียวเชียว
สวัสดีฮะ สวัสดีครับเพื่อนครับ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ
กับใครครับ
กับอาราวีครับผม
ไหนไหนไหนอาราวีไหนไหนไหน
อาราวีครับ อาราวีครับ ไอชิมอนฮะ
ไหนไหนไหน
ฮัลโหลโบ
เอ้ย
cover เพลงไหมฮะ cover เพลงไหมฮะ
เอา เอากลับแล้วเหรอ
ปะเดี๋ยวไปส่งมัน
เฮ้ย
เดี๋ยวไปส่งมัน ผมยาวนะฮะ
คิดว่า ฮะ
ผมยาวนะฮะ
ก็ไม่ต่างกันนะฮะ
ผมกูเนี่ยยาวนะฮะ
พอดีผมของณนนท์นี่สามารถมัดใจคนคนหนึ่งได้หรือเปล่าครับ
อันนี้ก็ต้องถามผู้หญิงดูนะครับ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บ้าบอบ้าบอจริงเชียว
บ้าบอนะฮะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน รูปล่าสุดครับณนนท์ครับมีคนถามมาครับผมมันคืออะไรครับ
อันไหนครับ
รอสักครู่นะฮะนี่ รูปนี้
รูปไหนฮะรูปไหน
กลับกล้องไงวะ
รูปไหนฮะรูปไหนฮะ
รูปนี้ครับณนนท์ครับ
อ๋อรูปนั้นแหละฮะ
มันคืออะไรครับผม
มันคือรอยสักที่ผมคิดครับซึ่งสื่อถึงครอบครัวผมฮะ
อ๋อ
มันจะมี เอ็น 3ตัวไหมฮะคือณนนท์นนนี่หนิงฮะแล้วก็ตัวยิ้มเป็นตัวสีชื่อพ่อครับผม
อ๋อโอเคครับผมทุกคนหายข้องใจแล้วนะฮะ
แล้วก็หมายความว่า อยากให้ยิ้มตลอดเวลาด้วยครับผม ครับ ครับผม
ไม่ใช่หมายถึงอย่างอื่นใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับผม
<coughs> โอเค ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะ
เบาได้เพื่อนเบาเบาเบาได้เบาเพื่อน เบาได้เบาเพื่อน
เบาได้เบา
เบาได้เบาเพื่อน
เบาเพลงแหละ
เบาได้เบาครับเบาได้เบาครับ ครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ฮะ
ฮะไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับลนนิดนึงฮะ
นี่อยู่คอนโดเหรอ
เลิกลักเลิกลักเลิกลัก ใช่ครับอยู่คอนโดฮะ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวครับผม
โอ้เหงาไหมครับ
เหงาครับมาไหมฮะมาปาร์ตี้กันสักนิดหน่อยนั่งเล่นเกมกันสักหน่อยนิด
เอ้ยก็อย่างที่เราคุยกันไว้ไงว่าถ้าสมมุติว่าณนนท์ถึง100,000 subscribe ณนนท์ชิมอนก็จะไปอยู่ใน เขาเรียกว่า YouTube ของณนนท์
ช่องฮะ ใช่ฮะ
ใช่ครับผมแต่ก็ต้องรอหลังโควิด
รอหลังโควิดผมเตรียมคอนเทนต์ให้คุณเรียบร้อยแล้ว
ใช่ เอ้ยโอมพวัตมาว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันไลฟ์3คนไม่ได้วะ
มันกด3คนไม่ได้เหรอ
ทำไมมันไลฟ์3คนไม่ได้วะ
กดยังไงว่า3คนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ย3ทหารเสียคิดถึงจังเลยฮะ
น่าสงสารโอมพวัตเขานะครับ
ผมมีคอนเทนต์เตรียมไว้ให้คุณกับแก๊งแบ็คลิสต์เรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่ว่าจะได้ถ่ายเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับ
มันเป็นยังไงแต่ลองเล่ามาสิว่ามาสิ
ไม่เล่าครับเล่าคุณก็ไม่อยากดูสิฮะเราก็ต้องเก็บให้คนอยากรู้ไปก่อน รับรองว่าปั่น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 
มันไม่มีอะไรที่มันน่าจะแบบว่า ไม่ธรรมดาแน่ๆใช่ป่ะ
แน่นอนแน่นอน คุณดูจากคอนเทนต์ที่ต่างๆที่ผมลงไปในช่องผมสิฮะ ไม่เคยมีอะไรปกติเลย
เฮ้ยคอนเทนต์คุณก็ไม่ได้แย่เว้ยแต่มันน่ากลัวไง
น่ากลัวใช่ไหมน่ากลัวไปเถอะเดี๋ยวมึงรู้เลย
มัน น่ากลัวแบบบอกไม่ถูก
เดี๋ยวมึงรู้เลยเดี๋ยวมึงรู้เลย เดี๋ยวรอโควิดหายมึงรู้เลย
ผมเลยอยากรู้เหลือเกิน
เดี๋ยวคุณมาคุณก็รู้เดี๋ยวคุณมาคุณก็รู้ ผมจะเอาแบบให้คุณจดจำไปตลอดชีวิต
ขอคำใบ้เล็กๆน้อยๆคำใบ้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสิ่งนี้
ฮะ ปั่น ปั่นแน่นอน
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลยแค่นี้เลยใบแค่นี้เลย รับรองว่าปั่น
ไม่ทุกคนเขาก็อยากรู้ว่ามันจะมีอะไรแบบน่าสนใจหรือเปล่าก็แค่แบบบอกใบ้นิดหน่อยเผื่อแบบคนจะติดตามไง
อ๋อแต่ในเทปเนี้ยแน่ๆเลยนะมีคุณแน่นอนเทปเนี้ย
ก็ต้องมีสิไม่มีก็โกรธ
มันมีอยู่แล้วไงมันมีอยู่แล้วไง กูรู้กูเอามึงมาอยู่แล้ว
<laughs> ไม่มีก็ต้องมีอะครับ
คือก็แบบกูทำช่อง YouTube แล้วกูนั่ง list รายชื่อแขกรับเชิญเนี่ยคนแรกที่กูนึกถึงก็คือมึงเท่านั้นจริงๆ แล้วกูก็คิดไว้แล้วว่ากูยังไงกูก็ต้องเอามึงมาให้ได้ เพราะมึงเป็นคนเดียวที่กูเอามาแล้ว บางทีไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ได้
ครับผม จ่ายไปอย่างอื่นแล้วกัน
ครับผมได้ฮะได้เสมอฮะ
เฉียบคมมากครับ
โอ้ย แล้วคุณไล่แบบโอไหมฮะเดี๋ยวผมไปส่งน้องผมก่อนเดี๋ยวจะติดเคอร์ฟิวเดี๋ยวผมจะกลับห้องไม่ได้
ได้ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับคุณไลฟ์กับคุณถ้าโอมยังอยู่ไลฟ์กับโอมไปก่อนเดี๋ยวผมขอไปส่งน้องผมก่อนเดี๋ยวผมติดเคอร์ฟิวผมกลับห้องไม่ได้ครับเจอกันฮะ
ได้ เจอกัน
เจอกันฮะเจอกันฮะ
รีวิวพี่ณนนท์หน่อยได้ไหมคะ ครับ สำหรับณนนท์กรภัทรนะครับผมใครที่ ติดตามอยู่ก็น่าจะรู้ว่า ม่อนกับณนนท์แบบ สนิทกันมากๆครับผมซึ่ง เคยมันมีอยู่รอบนึงที่แบบว่าไปเขาเรียกว่าไปอะไรนะ เวิร์กช็อป The Gifted ล่าสุดเลย โอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเปิดใจคุยกันนะแบบ เราก็เพิ่งรู้ว่าณนนท์คิดอย่างนี้กับเราเหมือนกันเนาะแต่ณนนท์เป็นคนที่นิสัยดีมากครับผมนิสัยดี คนพูดน้อยไม่น้อยครับเป็นคนพูดมากครับผมแต่เป็นคนที่น่ารัก รักเพื่อนมากๆอันนี้พูดจริง ไม่รู้จะรีวิวอะไรณนนท์แล้วอ่ะณนนท์มันก็ บ้าๆบอๆไร้สาระ ติ๊งต้อง ไม่ค่อยเต็ม ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะมันแต่โดยรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน <coughs> ณนนท์เป็นคนที่ น่ารักครับผม มันกดไลค์คนอื่นไม่ได้ครับมีใครรู้ไหม รีวิวพี่เลิฟ คิดยังไงกับพี่เลิฟ อะไร love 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 เต็มไปหมดเลยมัน ครับ อ่ะ พี่เลิฟ เลิฟอยู่ปะวะ เลิฟ <laughs> แล้วมันฟังอยู่นะ เพื่อนมันคือคำชมทั้งหมดเลย